สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งจ้า ค่ะ อัปเดตหน้างานเช้ามื้อนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ช่างเทิด ติดตะแกรงเนาะค่ะ เออตะข่ายเขาเอิ้นตะข่ายกับตะแกรงอันเดียวกันบ่พ่อ <laughs> นี่ค่ะ ช่างเทิด สร้างจันทร์ปูกระเบื้อง มีทั้งงานงานเสริมค่ะ สร้างกระเบื้อง
สร้างเสร็จ
อันนี้สร้างเสร็จว่าซั่น ทำความสะอาดค่ะ น้องคิงทำความสะอาดกระเบื้องค่ะ สร้างจันทร์เป็นคนปูค่ะ สร้างเทิดงานเหล็กเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ครบวงจรค่ะ ร่องกระเบื้องอย่างเป๊ะเป๊ะเลย มันต้องเสิร์ฟปูนกาวนำค่ะ เพื่อความแน่นหนา ค่ะ ช่างเทิดเพิ่นยิงตะข่ายเนาะค่ะ ทีมงานช่างเทิดครบวงจรจ้ะ ค่ะ ด้านนี้ติดแล้วเนาะค่ะเนาะ ด้านนี้ติดเสร็จแล้วจ้า ค่ะ เหลือด้านหลังค่ะ สองช่องเนาะ แล้วก็ติดด้านหน้า อันนี้
เบื้องเนี่ยเสียลงซื่อๆได้หั่นน่ะ
ปูยังมีฮอดชั่วโมงนี่ค่ะ ได้หลายแล้วได้จากแถวหนึ่งสองสามสามแถวแล้วเขาแถวที่สี่แถวที่ห้ากำลัง นี่มีทันได้ฮอดชั่วโมง มือไฟ สร้างปูกระเบื้องมือไฟ ไวมีได้ไฟไหม้มือ ขนาดสะขนาดไม่ทันได้ไวเลยเนี่ย อันนี้อัน ผู้ซ้อยมือขวามือซ้าย ฮะ เบิ่งคือทรงสิเฮ็ดง่ายแต่ว่า เวลาทำแล้วไม่ง่ายนะ <laughs> เทปูนเปะลงรถเนาะ <laughs> นี่ค่ะ วิธีปูกระเบื้องของช่างจันเด้อนี่ แลดแลดปูนกาวก่อนแล้วค่อยวางแผ่นลง แป๊บเดียวค่ะ แผ่นที่สามแล้ว เซล้มซื่อๆยังไปได้เกือบครึ่งแล้ว ค่ะ เหลือด้านหน้าค่ะ ติด ติด เขาฮ้องเผือก็ช่างเทิดลืมมีละตะตะข่ายบ่ <laughs> ค่ะ อันนี้คือปูแป๊บเดียวเนาะค่ะ นี่วางชั่วโมงหนึ่งเลยล่ะ ไวขนาดค่ะ ฝี ฝีมือปูกระเบื้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ฝากช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ